เนี่ยทุกคนดูดิ ทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกม Cocktail Nights นะคะ ช่วงนี้คอแห้งนะทุกคนเลยมาเล่นเกมนี้บ่อยนิดนึงเนาะ <laughs> โอเคมันเดี๋ยวเล่น bet สัก80 บาทนะคะทุกคนวันนี้ทุนมา 2,000 ลองหมุนดูซิอุ้ยทุกคนเปิดมาสวย ได้มา 1,400 <laughs> ทุกคนดอกแรกได้มา 1,400 เกินไปเป้าเอ้ย 1,600 โอ้ยตาเป็นอะไรเนี่ย <laughs> ถ้าตอบตาเป็นหัวยายนะ ฮาเลยนะทุกคน อุ้ยทุกคนทำไมมันแตกดีอย่างเงี้ยหู คูณ8แล้วอะ ได้มาเท่าไหร่ ได้มา 7,100 ทุกคนโอ้ my god bet 80เพิ่งเล่นด้วย ยังไงดีเพิ่ม bet ก่อนแล้วกันนะทุกคน น้ำขึ้นให้รีบตักนะคะน้ำขึ้นให้รีบตัก โอ้ทุกคนไหลดีมาก ต่ออีกสวย สวยสุดๆ ทุกคนวายแตกรัวๆทั้งกระดานอะ scatter เขายัง1 2 3อีกตัวหนึ่ง เอื้อ ได้ลุ้นต่อนะทุกคน โอ้ยใจจะขาด มา ไม่มานะคะ โอเคค่ะทุกคนข้างนอกก็ไหลดีอยู่นะได้มา 16,000 อ่ะทุกคน 16,000 สุดยอด ไม่แตกดีจัง อีกตัวนึงมาไหมเนี่ย ต้องมาแล้วอุ้ยทุกคนมาจริงๆเราต้องพูดดักไว้ก่อนนะคะว่ามามานะ น้องจะได้มาให้ อุ้ยทุกคนดูดิดูความล้างกระดานดิ ดูความล้างกระดานดิทุกคนเมื่อกี้ โอ้ย โอ้จะเป็นลมได้มา 17,000 นะคะตอนนี้ไม่ได้พักเลยนะทุกคนลุ้นแบบจะขี้แตกแล้ว ลุ้นแบบ ลุ้นทุกวินาทีนะ อีก6หมุน เนี่ยทุกคน ดูดิ ทุกคนดูดิช็อตเมื่อกี้ใครเห็นบ้างใครเห็นยกมือขึ้น <laughs> ทุกคนเกินไปแล้ว มันเกินไปมาก ได้มาเท่าไหร่ 65,000 ทุกคนเมื่อกี้มันล้างกระดานแบบแล้วตัวคูณมันเพิ่มอ่ะ 65,000 โอ้โหอีก5หมุนด้วยนะ ยาวๆเลย จริงค่ำคืนนี้ยาวไปยาวไปอ่ะทุกคน <laughs> ทุกคนดูเงินเราดิเงินเรามี100,000แล้วอ่ะ <laughs> เกินไปเป้าทุกคนแบบว่าจังหวะมันน่าจะดีมากๆเลยใช่ไหมเมื่อกี้ ดูดิวายแตกอะชอบเวลาแบบวายมันแตกเยอะๆทุกคน โอเค ได้มา 85,000 นะทุกคนเอาไงได้มา 85,000 เลยนะ โอเคเบ็ด อ่ะทุกคน เมื่อกี้จะบอกว่าแบบเดี๋ยวจะพักแล้วนะอะไรอย่างงี้น้องเข้าฟรีเกมอีก
ว้าว
โอ้ยตายแล้ววันนี้สุดยอด วันนี้วันอะไรเนี่ยทุกคน <coughs> โอ้ยขออนุญาตไอค่ะ <laughs> ได้มา 16,000 ทุกคน อุ้ยเมื่อกี้แบบตกใจจนเสียงหาย เอาจริงๆตอนนี้คือพอใจแล้วนะทุกคนแบบว่าโอเคแล้วอะแต่แบบ <laughs> น้องยังแจกไม่หยุดนะทุกคนดูดิ <laughs> คือแบบ เกินอะ ได้มาอีก 19,000 โอ้ยเป็นลมแป๊บ เป็นลมแป๊บนึง อีก5หมุนด้วย เนี่ยได้ทุกดอกอะทุกคน สุดทุกดอกด้วยบอกเลย ดูตัวคูณดิ ได้มาอีก 6,000 นะคะทุกคน โอ้ยทุกคนแบบทุกคนช็อกไปตามๆกันไหมเนี่ย
ว้าว
ทางนี้จะช็อกแล้วนะ มาหนึ่งหมุนสุดท้าย อ่ะโอเค ได้มาทั้งหมด 45,330 บาททุกคน โอเค น่าจะพอแล้วนะคะทุกคนเราแบบว่าได้มาเยอะเกินไปมากแล้วนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย